สวัสดีครับล้อชุดนี้ก็เป็นของ HOLA CNC Forza 350 นะครับ ก็คือ แกซื้อเป็นล้อมือหนึ่งมาเลยครับทำสีคือแกไม่ชอบไอ้ การที่มัน milling มาไอ้เงาเงาแกไม่ชอบ ตัวล้อถ้าเป็นงาน CNC แบบนี้ผมจะยิงทราย pure นะครับ เพราะว่ามันเป็นงานเดิมมันเป็นงานชุบมาเนาะงานไดมาประมาณนี้มัน ยิงทรายมันก็หายแล้วครับ เตรียมผิวทุกอย่างเสร็จครับ ยิงทรายแช่น้ำยาเคลือบบอลลู แล้วก็ ตรง hub จานครับผมจะยิงทรายน้ำเก็บนะ แล้วก็ไปอบไล่ชื้นครับ หลังจากนั้นพ่น layer แรกที่ เขาอยากได้ก็คือเป็น black chrome ครับ ตัวล้อยิ่งซี่เยอะยิ่งก้านเยอะยิ่งพ่นยากครับ มันพ่นยากตรงไหนเพราะว่า ด้วยร่องของสันครับ แล้วก็มุมของสันน่ะ ถ้าเราพ่นไม่ดีครับ บางทีสีมันเข้าไม่ถึงซอกครับ วิธีการจะให้สีมันเข้าถึงซอกก็คือใช้ไฟเยอะๆครับ ไฟในการ ส่องอ่ะ แล้วก็ปรับค่าไมโครแอมให้มันเยอะขึ้นครับ ไมโครแอมในที่นี้ก็คือค่า UA นั่นแหละครับสำหรับบรรดาช่างสีเนาะก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว พ่นเสร็จปุ๊บ แล้วก็ผมจะมาดูดสีตรงหน้าสัมผัสของ hub จานออกนะครับ layer แรกที่ผมพ่น black chrome จะอบที่2 องศา10นาทีครับ ต่อมาก็มาลง clear candy ปกติครับ แล้วก็มาดูดสีออกเหมือนเดิม แล้วก็ไปอบที่2องศา10นาทีเหมือนเดิมครับ แต่ทีนี้ตรง hub ครับ hub ทั้ง hub หน้า hub หลังเลย คือผมจะกลึงออกนะครับ hub หลังเนี่ยผมจะกลึงออกประมาณ 1 มิลครับ ส่วน hub หน้าเนี่ยผมจะกลึงออกประมาณ 0.5 หรือ 0.7 ครับ ก็ประมาณนี้ หน้าตาชิ้นงานก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นล้อ CNC ผมอยากให้ส่ง hub มาด้วยครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจัดการให้หมดเลย เพราะว่า เดี๋ยวบางทีเอาไปเราทำสี powder coat ทำมันหนาขึ้นอยู่แล้ว ถ้าเราทำ hub กลึง hub ออกไปครับ มันก็จะใช้งานปกติเลยครับ มันจะสวยด้วยสีไม่แตกประมาณนี้ครับ ก็สำหรับเฉดนี้มันอิงอยู่กับวัสดุเป็นหลักครับ black chrome ผมเคยพ่นล้อเวสป้าไปแล้วก็จะเป็นอีกเฉดหนึ่งครับ ส่วนตัวสำหรับผมนะผมโคตรชอบเลยเฉดเนี้ยมันจะออกไปทาง Liquid Smoke ของสีอเมริกาครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะลอง Light Smoke เล่นให้ดูนะ เป็นสีอเมริกาเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับ ก็ได้ใครมีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้าไปได้ครับที่เพจ92 Powdercoat อยากทำอะไรเงี้ยทักมาถามได้ครับ ผมอยู่สารคามนะครับ ไม่มีหน้าร้านก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ